ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ มาแบ่งปันนะครับบูชาอีกเช่นเคยนะครับ เป็นรุ่นนิรันตรายเหนือดวงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างด้วยกันหลายเนื้อหลายรายการนะครับ ส่วนที่ผมนำมาให้ชมก็จะเป็น เนื้อนวะนะครับ ลงยาจีวรเหลืองนะครับ เป็นรายการที่ 11 นะครับ แต่มีพี่บางท่านก็จะเรียกว่าเนื้อ ฉนวนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ3วาระ ด้วยกันนะครับ เหรียญก็จะมีเป็น ทรงเสมาครับ มีความสวยงามนะครับ ก็จะมีพร้อมกล่องพร้อมซีลนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะนำมาบูชาให้เหรียญละ300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เพจครับเอาไว้ข้างล่างของ คลิปนะครับว่า ให้ติดต่อให้สอบถามกันได้นะครับเผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ความสวยงามนะครับของเหรียญนะครับ เอามาชม ข้างหน้าเหรียญนะครับ เหรียญก็จะเป็นรูปใบเสมาครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับ ข้างเหรียญก็จะเป็นลายกนกครับ เป็นเหรียญห่วงตันนะครับ ก็จะมีหมายเลข number นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างทั้งหมดด้วยกัน 4,999 เหรียญนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขรันนะครับ จนถึงครับ 4,999 นะครับ มาดูข้างหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นยันเอกลักษณ์หลวงพ่อนะครับ ยันประจำตัวท่านนะครับ เป็นยันดวงนะครับ ข้างล่างก็เขียนสมณศักดิ์พระเทพวิทยาคมนะครับ 57 นะครับ เป็นพศที่สร้างนะครับ เรามาชมเหรียญนะครับ นี่ผมจะลงกล้องนะครับให้ดูนะครับ รายละเอียดของเส้นสายนะครับ ดูความสวยงามนะครับของเหรียญนะครับ เหรียญก็จะมีความคมชัดนะครับ แกะใบหน้าท่านได้คมชัดและสวยงามนะครับ เป็นโค้ดตอกนะครับ ข้างท่านก็จะเป็นตอกคำว่าคูณนะครับ แล้วก็จะ ตรงยาจีวรดูเส้นสายดูพื้นเหรียญตึงนะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มก็จะมีความสวยงามประมาณนี้นะครับ จะได้ความคมชัดครับ สวยงามครับ เป็นห่วงตันนะครับ มาดูครับลายกระหนกนะครับ คมมากเลยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ หลักร้อยต้นๆเองนะครับ เห็นมีความสวยงามนะครับ มี เป็นงานที่โอเคนะครับ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ มาดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะขอบเหรียญปั๊มก็จะตัดประมาณนี้ครับ ทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ก็จะเป็นการดูครับ จุดตายของขอบตัดนะครับ เราก็จะมาชมข้างหลังเหรียญนะครับว่า มีความสวยงามแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นยันดวงนะครับ ยันดวงก็จะมีเป็นตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งครับ คมชัดนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ เป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายนะครับ เหรียญใหม่ๆก็จะมีความสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเขียนพระเทพนะครับ วิทยาคมนะครับ มาดูเหรียญโดยรวมนะครับ เหรียญก็ถือว่ามีความสวยงามน่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ด้วยราคาที่ไม่สูงมากตอนนี้นะครับ เดี๋ยวข้างท้ายคลิปก็จะมีวิธีการปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญแท้ละทันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรุ่นอื่นๆ ผมจะนำมาให้ชมอีกนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ